ขอบคุณท่านอาจารย์บัญชาแล้วก็ทีมงานการถ่ายทอดทั้งหมดครับเดินทางมาถึงคู่ที่หกครับ ไปบนเวทีครับ เป็นเยาวชนของชาติครับ หนึ่งร้อยปอนด์กำหนดไว้สามยก กรุงสยาม ศิษย์ชาญสิงห์ครับสู้กับเสือเพชรลูกคลองตัน การถ่ายทอดสดต้องขอบคุณปุ๋ยน้ำชีวภาพดีเวอร์นะครับสจหนุ่ยธนวัฒน์ให้การสนับสนุนรวมถึงขนมเปี๊ยะ อบควันเทียนครับโลโก้ของหลานย่าอ่ะลองชิมลองพิสูจน์ดูครับอร่อยไม่เป็นสองรองใครครับขนมเปี๊ยะหลานย่าจากโคราชปากจ้อง ก็เป็นที่ยืนยันแล้วครับไฟต่อไปของณรงค์วัฒน์โปรโมชั่นยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับ ไปที่จังหวัดจันทบุรีก็ติดตามทางช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด เวลาเดียวกันนี้นะครับ เมืองจันทร์นั้นเป็นเมืองประวัติศาสตร์เป็นเมือง ของผลหมากรากไม้ เป็นเมืองของแหล่งท่องเที่ยวนะครับ นำกีฬาไปผสมไปสร้างสรรค์ก็ถือว่าถูกต้องแล้วครับ ขอบคุณเครื่องดื่มม้าแดงนะครับขอบคุณท็อปคิง ขอบคุณศักดิ์สิทธิ์อลอยครับขอบคุณรีเจนซี่มหาชัยวิลล่าคุณนฤทธิ์สิงห์วังชาห้างขายยาตาเสือสิบเอ็ดตัวไทยเสียงยนต์การเกษตร ขอบคุณคุณวัชชานนท์นวอิสรารักษ์นะครับเจ้าของสถานที่แห่งนี้ สนามหลวงสองขอบคุณครีมนวดอาริสรา นี่เป็น เสือเพชรลูกคลองตันครับมุมน้ำเงินกำลังบริกรรมคาถาอ่ะเรียบร้อยครับกรรมการมาเตือนเช็คความพร้อมกันนิดหนึ่ง กำหนดไว้สามยกนะครับเยาวชนของชาติ ยังมีให้ชมอีกหนึ่งคู่นะครับ นั่นก็คือจงรักตอบมาศกับเอ็มสอสกลนครเป็นคู่ต่อไป
อย่ามั่วนะลูก ไม่สู้แล้วก็ไม่เจ็บ ไม่สู้แล้วก็ไม่เจ็บลูก สู้ไปเราจะได้เจ็บ
ยกที่หนึ่งครับ แดงกรุงสยาม ศิษย์ชาญสิงห์ครับน้ำเงินเสือเพชรลูกคลองตัน อ่าครับดูลีลาครับ ร้อยปอนด์กำลังร้อนวิชาเขาว่ากันอย่างนั้น เตะต่อยแบบไม่มีจริตจะก้านมาอย่างไรไปอย่างนั้น ซ้ายหน้าครับดูเตะเนียนเป็นธรรมชาติ อ่าครับ เล็กกว่าสั้นกว่าครับทักทายก่อนครับกรุงสยาม ขอบคุณนิตยสารแชมป์นะครับมาอำนวยความสะดวกเรื่องการประชาสัมพันธ์ นำข่าวสารนำเบื้องหน้าเบื้องหลังผลงานของศึกม้าแดงชิงแชมเปี้ยนโลก ไปขยายความกันต่อครับไฟต่อไปยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ครับ ไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ดินแดนประวัติศาสตร์เมือง ท่องเที่ยว เมืองผลหมากรากไม้ มีเพชรพลอยสวยงามครับที่เมืองจันทร์ เดินชนแล้วครับทางด้านของเสือเพชรอ้าวแล้วครับ อ่าครับลูกของตันนี่นู่นเลยครับอดีตสสสามารถมาลูลีมนะครับในอดีต ส่งเข้าประกวดนะครับ ส่วนศิษย์ชาญสิงห์นั้นไม่ต้องพูดถึงครับรายนี้ประเภทถอยหลังหกล้มสร้างมวยแข็งแรง ยกแรกเดินชนแล้วครับ เสือเพชร อาศัยรูปร่างความใหญ่ครับ น้ำหนักตัวเท่ากัน เด้งเสียบได้หรือเปล่า ตีไม่ได้กรรมการงัดออกมาแยกออกมาก่อนครับ วางแข้งขวาแล้วรวบวงในเสียบครับเขย่าเลยครับอาศัยความยาวใหญ่อ้าว ไม่ธรรมดาครับเหลี่ยมตัวของกรุงสยาม มีลูกบิดมีลูกหัก อ้าวครับหมดยกแรกครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจทางสถานีแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมา ดูภาพช้ากันครับผลงานที่ผ่านมาครับ เล็กๆแต่ว่ารสชาตินี่ไม่เล็กนะครับ มาแรงนะครับวางแข้งดีดแข้งนี่ครับ ขอบคุณเครื่องดื่มม้าแดงนะครับว่ากันต่อยกที่ สอง เตะขาหน้ายืนขาหน้าดีดแข้งหน้าไม่ธรรมดาครับ กรุงสยาม เสือเพชรอาศัยยาวใหญ่เดินชนแล้วครับลูกคลองตัน โน่ครับอยู่แถวแถวสี่แยกลำสาลีตรงนั้นแหละครับสสสามารถมาลูลีมครับเป็นผู้สนับสนุนโอ้โห วางแข้งขวาโอ้เตะเข้ายอดหน้าเลยครับ อ้าวครับมีสาวๆทีมงานมาเชียร์ด้วยไม่ธรรมดา เสียงกรี๊ดสลบเสียงกรี๊ดสลบกองเชียร์ด้านล่าง สั่งลุยแล้วนะครับพี่เลี้ยงสั่งลุยแล้ว กรุงสยามว่าอย่างไรกรุงสยาม ผมด้วยเข่าแล้วครับเสือเพชร นวดเลยครับ หัวใจใช้ได้ครับกรุงสยาม เล็กกว่าแต่ว่าเอาตัวรอดได้เอาถีบไว้ ถีบไว้ครับกรุงสยาม ติดดิสเบรกไว้ ต้องล็อกต้องกอดไว้ก่อนนะครับสวนต้องสวนให้แม่นนะครับกรุงสยาม
เดี๋ยวลูกทีลูกหายใจด้วย วนออกไปวนออกไป
นี่นะครับเป็นการส่งเสริมเยาวชนนะครับ ทุกคนนี่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้ว มีการตรวจเช็คสภาพร่างกายก่อนจะขึ้นเวทีนะครับ น้ำหนักตัวนั้นอาจจะเท่ากันแต่ว่าส่วนสูงไม่เท่ากัน นี่คือศาสตร์ของมวยไทยภูมิปัญญาของคุณปู่คุณตาเราครับ ช่วยกันส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ วางแข้งแล้วรวบเอาไว้ครับ แม่เสือดุจริงๆครับเสือ เสือดุจริงๆครับผมด้วยเข่าอีกแล้ว โต้ไว้ครับกรุงสยามโต้ไว้ เล็กแต่หัวใจเด็ดนะครับกรุงสยาม อ่าครับหมดยกที่สอง
ไม่เป็นไรนั่งลงก่อน สู้นะลูก ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้ว
เรามาดูภาพช้านะครับช่วงพักยกที่ผ่านมานี่ดูไฮไลท์ก่อนนะครับ ลุยเต็มถังเลยครับทางด้านของเสือเพชรลูกคลองตัน สายยาวใหญ่โอ้ยลูกนี้เตะโดนยอดหน้าครับ ต้องชื่นชมหัวใจของกรุงสยามครับ เล็กก็จริงแต่ว่าหัวใจเต็มร้อยยกสาม เดินเปิดเกมบ้างครับ มีขวาจิ้มเข้าไปครับเอาครับรวบในสู้ในแล้วนะครับอยู่นอกโดน สู้ในครับเด้งตีปิ้นตีครับอ่า ซ้ายกระแทกไว้ครับเสือเพชร นอกโดนในในในลองดูครับกรุงสยามตีได้หรือเปล่า โอ้ยเอาละครับกระแทกขวาเต็มหน้าเหมือนกันครับเสือเพชรโดนอีกแล้ว หักไหมหักอยู่ไม่อยู่เอาลงหรือเปล่าแม่ ต้องใช้กำลังเยอะครับกรุงสยาม แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่า หัวใจสอบผ่านครับกรุงสยาม นี่ครับ เยาวชนต้นกล้ารุ่นใหม่ๆครับเลือกกีฬามวยไทย ไว้ต้านกับยาเสพติดไว้สู้กับสิ่งยั่วยุ ไม่หลงเวไปทางอื่นเออ มันต้องอย่างนี้ครับ ลูกหลานนายขนมต้ม สู้ทุกเม็ดนะครับนี่ครับพยายามจะขึ้นก้านคอเหมือนกัน อ่าครับเรียบร้อยสวมกอดเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ ไม่มีอะไรค้างคาใจครับนี่คือสปิริตของนักสู้ในรูปแบบมวยไทย เล็กก็ได้ใจครับใหญ่ก็อาวุธดีครับ ไม่มีปัญหาครับกรรมการหันไปทางด้านของเสือเพชร ลูกคลองตันครับ อาวุธหนักแรงแข้งยาวใหญ่กว่าเยอะครับ